สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ เกมนี้น่าจะเป็นเกมแรกนะคะที่เรา เล่น แบบคอมพิวเตอร์ ขออนุญาตลดเสียง music เสียง sound ขออนุญาตลดลง ภาษา ตัวนี้เป็นตัว demo นะคะ ก็เลยไม่มีภาษาไทย แต่เดี๋ยวเรา เล่นดูก่อน ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบนะคะ ก็ คอมเมนต์ไว้ ถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วชอบอยากให้เล่นต่อเงี้ย ก็คอมเมนต์ไว้ก็จะได้ซื้อเกมนี้มาเล่นเนาะ อันนี้มันเป็นตัว demo เฉยๆ อันนี้ เดี๋ยวเรา เริ่มดีกว่านะคะ เสียงอ่ะอาจจะเบานิดนึงนะ มีภาษาไทยอยู่นี่นะ ยังไงกันเนี่ย เสียงของเกมตอนนี้ค่อนข้างเบานะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเสียงเกมดังเกินไปอ่ะ จะ เอ่อ จะทำให้ไม่ได้ยินเสียงพูด จริงๆเกมนี้เขารีวิวว่าเนื้อเรื่องสนุกนะ แล้วมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย แต่ตัว demo ยังไม่มีภาษาไทยนะคะ เราก็จะเล่นกันแบบนี้ให้ดูก่อน อยาก อยากเพิ่ม speed จังเลย แล้วมีเสียงขยับด้วยเมื่อกี้ เอ้า นี่คืออะไรอ่ะ เหมือนไม่ใช่คนเลยเมื่อกี้ มีคนตายในหมู่บ้านนะคะ แล้วตัวเอกของเราก็จะต้องมาสืบหาคดีเนาะว่า การตายนี่มันเกิดการตายได้ยังไง คนตายเยอะมาก เราจะเล่นรอดไหมเนี่ย ภาษาก็อ่อนด้อยมาก เราจะลองดู แต่เกมนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะสนุก มาแล้วค่ะเมือง เมืองแบบเมืองคาวบอยเลยนะ อ่า โรงแรม Moonlight Hotel มีภารกิจที่ต้องทำที่นี่นะคะ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องก็จะเยอะนิดนึง อืม มีชมด้วยว่าฟันสวย เขาจะให้เราทำอะไรต่อเนี่ย เข้ามาอยู่ในบาร์นะคะ ต้องการคุยกับคนนี้นะ เกมนี้ไม่รู้เขาใช้เวลาเท่าไหร่ เราต้องตอบคำถามนะคะ เราคุยกับคนนี้ก่อนดีกว่า นี่คนนี้ก่อนอันดับแรก เพราะเราต้องการหาข้อมูลนะคะ เราจะพูดเกี่ยวกับคนนี้ก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรสักเท่าไหร่ เขาก็บอกเนาะว่าประเทศใหม่กฎหมายใหม่ๆทุกคนก็พยายามหาทางรับมือนะคะแต่ว่า ก็ยังไม่สำเร็จนะ เขาก็บอกนะคะว่าช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่แบบว่าต้อง ระมัดระวังนะหาคนไว้ใจยาก ต่อไป เขาก็บอกว่าดีใจที่เรามาเมืองเขา เขาถามว่าเรามาจากฟอร์ตเอเดนใช่ไหม น่าจะเป็นชื่อเมืองที่เราจากมานะคะ อ่าเราก็ตอบไปว่าใช่ ก็ชวนคุยไปอีกนะว่ามันไม่ใช่การเดินทางที่ง่ายเลย เขา อันนี้เหมือนเขาบอก ชวนเราคุยอะเนาะ ว่าเรามาจากทางอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอ่านไม่ออก แล้วก็บอกว่าคนเยอะ คนพลุกพล่านที่ถนนเส้นนี้ แล้วก็บอกด้วยว่าไม่มากเท่ากับที่คุณเชื่อ ในหนังสือพิมพ์ ก็งงๆดี แล้วก็ ต่อนะคะ เขาก็พูดเกี่ยวกับการเดินทางอ่ะ อืมผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว เขาน่าจะชวนคุยอ่ะ เป็นการชวนคุยเนาะ คือก่อนหน้านี้เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ปืนหรืออะไรสักอย่างอะแล้วเขาก็บอกว่า ฉันไม่ไม่ใช่คนที่อยู่ในธุรกิจล่า แล้วก็ เขาคิดว่าคนนะคะเป็นปัญหา ใน Moonlight Moonlight ก็คือเมืองเนี้ยเนาะ คือไอคนเนี้ยมันเขียนจดหมายไปให้มาช่วยแบบว่าไขคดีอ่ะ แล้วในจดหมายอ่ะก็พูดถึงว่ามีคนหายไป ซึ่งมันมีคนหายเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าแปลผิดก็ช่วยช่วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแปลผิด ก็อ๋อเมืองนี้นะคะ น่าจะเป็นเหมืองแร่ เขาบอกว่าเป็นเหมืองแร่ แล้วก็จะมีคนมามาไปไปก็น่าจะเป็นคนที่แบบมาขุดแร่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกอยู่ว่า มีคนหายไปนะคะ แล้ว สิบห้าแห่ง สิบห้าแห่งนี้น่าจะหมายถึงว่า เป็นคดีอ่ะ เป็นเคสที่เกิด สิบห้าแห่ง แต่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าแต่ละแห่งอ่ะมันเป็นจำนวนกี่คน เนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่ามิสมาร์กาเร็ตเป็นคนล่าสุดที่หายตัวไปนะคะ เมื่อวานนี้ด้วยนะ เราก็บอกไปว่าฟัง ฟังดูเหมือนฉันจะมาที่นี่ช้าไปนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเราหาสาเหตุได้ ก็จะมีการขอบคุณ เอ่อ จ่ายค่าจ้างเหรอ หรืออะไรทำนองเนี้ย ไปเร็วๆเลยได้ไหมอ่ะ ไม่มี puzzle เลยเหรอ เฮ้ย คนเล่นเกมปริศนาแล้วแบบเจอ puzzle มาตลอดเนี่ยมาเจออย่างนี้นี่แบบอะไรเนี่ย แล้วเราก็เดินมาทางนี้ต่อนะคะ เราก็ถามไปว่าเธออยู่ที่ไหน I don't know ไม่รู้ อ่ะเราคุยกับคนนี้ต่อ นี่ เราเป็นนักสืบนี่ เราต้องคุยกับทุกคน รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ช่างมัน สงสัยต้องซื้อซะแล้วมั้ง เงี้ย ภาษาอังกฤษอ่อนแอ มีถามเราอีกใครจ้างเรามา ก็นี่ไง กัปตันไง กัปตันมูนไลท์ น่าจะหมายถึงนายอำเภอหรือเปล่า ก็หัวเราะนะคะ หัวเราะเสร็จแล้วมีขากถุยต่างหาก อืม อ่า เขาให้เราเผาเงิน หมายความว่าไงอะ ช่วยผลาญเงินเหรอ แล้วก็พูดถึงเรื่องว่าขี้โกงด้วย แล้วเราก็ถามว่าเขาคิดยังไงกับไอ้คนเมื่อกี้ โอ้ นี่แหละข่าวเด็ด ฉันเห็นเขาเข้าไปในพุ่มไม้กับแม็กกี้ แมทธิว อ่า ด้วยตาของตัวเองด้วย เงี้ยเข้าไปทำอะไรในพุ่มไม้ อันนี้อะไรอ่ะ ซอส ใต้ อืม แล้วทำไมซอสนี่มัน ไม่ใช่ขวดวิสกี้เหรอ แล้วทำไมมันมีหัวกะโหลกอ่ะ ยาพิษเปล่าเนี่ย ต้มโดยคนขายเหล้าเถื่อนทางใต้นะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าใต้ ของเถื่อนนี่เอง ก็ไม่รู้นะว่าได้ของมายังไง เมื่อไหร่ อ่า เราก็ถามว่าเมื่อไหร่ ไอ้ที่บอกว่าเห็นกับตานะเห็นเมื่อไหร่ บอกมา เห็นเมื่อไหร่จ๊ะ อ๋อ เมื่อคืนนี้เอง พระอาทิตย์เพิ่งจะตก แล้วก็ถามไปว่าได้ดื่มไหม อืม ไม่ แล้วก็ไม่เห็นแม็กกี้ตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหม ถูกต้อง แล้วคนอื่นล่ะที่หายตัวไปอ่ะ อ่า เขาก็สงสัย ไม่คิดว่าเป็นไปได้แต่ใบหน้าคนนี้ก็มีรอยย่นอะไร เหมือนไม่พอใจหรือเปล่านะ เฮ้ย เอาล่ะ เราข้ามข้ามไปคุยกับคนอื่นบ้างไหมอะ ดูแล้วไม่ค่อยได้อะไรเลย เป็นเกมเนื้อเรื่องอย่างแท้จริงเลยค่ะทุกคนนี่ไม่ได้อ่านเลยนะ เราคิดว่า ไม่ไหวแล้ว เราเล่นแบบเรื่อยๆเร็วๆเลย ขอดูอ่ะ มันจะมี puzzle อะไรให้เราแก้มีปริศนาอะไรให้แก้มั่ง ขอดูแนวทางของเกมนี้ก่อนนะ อ่ามันเป็นเกมเนื้อเรื่องแบบทางเลือกเหรอเนี่ย ขอเพิ่มเวลาได้ไหม ยังไม่เจอแก้ไขปริศนาอะไรเลย ฉันตอบคำถามอย่างเดียวเลยเนี่ย อันนี้ไม่ได้อ่านแล้วนะคะ ไม่ได้อ่านแล้วนะคะ คือเราอยากรู้ว่ามันจะให้เราเล่นเมื่อไหร่ เท่านั้นแหละ คือที่อยากรู้เลย ที่อยากรู้มีแค่นี้จริงๆ เมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ฉันจะได้เล่นเกม กดออโต้ก็ไม่ไปด้วยอ่ะ อันนี้เริ่มเล่าเรื่องแล้วนะคะ ถึงเรื่องป่านะ อืม เรามาแล้ว อุ้ย ทำไมอยู่ๆก็มีเสียงล่ะ อ๋อ เสียงเกม เสียงเกม เฮ้ยเนื้อเรื่องน่าสนใจอยู่นะ ถึงเราจะดูแบบคร่าวๆเร็วๆรวดเร็วขนาดนี้ เนื้อเรื่องก็น่าสนใจอยู่โฮ้ยสยองขวัญ นี่ไม่ใช่คนแล้ว นี่เป็นผี เฮ้ย เคยควรซื้ออ่ะ มันเป็นแมงมุมที่กินผู้หญิงเข้าไปอะค่ะ แล้วเราก็ยิงปืนนะ เพื่อช่วยคน โฮ้ย คน น่าซื้อเกมนี้เล่นว่ะ บาดเจ็บแล้ว แต่ผู้หญิงคนนั้นคงไม่รอดแล้วล่ะ ดูสิ โอ้โห กะโหลกเพียบ นี่คือคนตายเพียบเลยอ่ะ มันเป็นตัวอะไรล่ะเนี่ย จบค่ะทุกคน The Falconer Moonlight นะจ๊ะ Return เฮ้ย น่าเล่นอยู่นะ เกมเนี้ย ถึงมัน ไม่เห็นมันมีไอ้นี่เลย นี่เขามีรูปภาพ ให้ ให้ด้วย นะ เนี่ยรูปเนี้ย โอ้โห เพียบ คือ เฮ้ย มีแสงด้วยอ่ะ เออ เราว่าโอเคนะ มีให้เซฟด้วยแสดงว่ามันต้องมีแบบ ให้เลือกตัวเลือกหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนี้หรือเปล่า น่าสนใจ น่าสนใจทุกคนคิดว่าไงคะเกมนี้ น่า เล่นไหมเอ่ย ควรซื้อดีหรือไม่ควรซื้อ ฉันขอออกก่อนได้ไหม ถ้ายังไงนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะ